ครับวันนี้พามาเที่ยว เขื่อนอ่างเก็บน้ำ บดินทรจินดา ห้วยชะโมง นาดี ติดกับกบินทร์บุรีครับ เดี๋ยวพาไปดูเขื่อนน้ำเยอะ ผ่านมาพอดี นะครับ แต่ก่อน ผม ก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาพันธุ์ พืชของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อยู่ประมาณ ผมถึง รู้เกี่ยวกับต้นไม้ในพื้นที่เขาใหญ่แทบทุกต้น อันนี้ผมมาอยู่ที่ซีกหนึ่ง ของห้วยเขื่อนห้วยขโมงนะครับ นาดี เป็นเขื่อนดินที่ยาวที่สุดใหญ่ที่สุดแห่ง ในประเทศไทยนะครับ จะพาไปชม มองดูเขาอีกลูกหนึ่งนู้นอยู่ซีกนู้นมองเห็นน่ะแต่สมัยก่อนเนี่ยผม เป็นเจ้าหน้าที่ ของ กรมป่าไม้อยู่ที่เขาใหญ่เนี่ยครับ ผมอยู่ฝ่ายทำไมบางคนเขาถามผมว่า ทำไมรู้จักต้นไม้เยอะแยะ โม้หรือเปล่าอ๋อผมก็พอรู้เพราะว่าผม เข้าทำงานอยู่ในเขต เขาใหญ่เนี่ย ตั้งแต่พ.ศ. 2520 24ครับพ.ศ. 2524 ผมอยู่ แผนกสายตรวจตำแหน่งสายตรวจเช็คต้นไม้ ที่มีอยู่ในเขาใหญ่และที่ จะสูญพันธุ์ในเขาใหญ่ ผมถึงรู้แต่ก่อนเนี่ยจำแม่น แม้แต่ใบเดียวดึงใบมาอันเดียวผมยังจำได้ หรือ ต้นเดียวยังจำได้ แต่เดี๋ยวนี้ มันก็อย่างว่าเนี่ยการ สังขารของคนเราความจำมัน ก็น้อยลง นู้นนะมองเห็นลิบๆนู้นที่ผมเคยอยู่ตรงนู้น สมัย 2530โดยประมาณ 28 29 2528 29ผมลาดตระเวนเช็คต้นไม้กันอยู่บริเวณนี้ นะครับ ผมก็พอรู้เกี่ยวกับต้นไม้บนเขาใหญ่เนี่ยครับ ถามเก่งไหมไม่รู้นะมันไม่จบสักทีต้นไม้ มันเยอะแยะ ดูเขื่อนตอนนี้หน้าแล้ง ถ้าหน้าฝนเนี่ยน้ำจะเต็มมาตรงนี้เดี๋ยวผมพาเดินดู ชมดู ครับ ครับพอดีเจ้านายเนี่ยอยากได้ไม้ ให้อนุรักษ์ไม้หายากไม้อะไรพวกเนี้ยผมก็เช็คอยู่บนเขาใหญ่ เดินกินนอนอยู่บนเขา แรม เดือน แรมปี ครับอยู่กับ ต้นไม้ กับอยู่กับสัตว์ป่ากับต้นไม้ ผมอยู่มาเป็น หลายสิบปี ก็ได้ไป ออกมาก็ได้มา ทำการขายต้นไม้จัดสวนอะไรเกี่ยวกับต้นไม้อย่างเดียวอยู่ไหนก็อยู่แต่กับต้นไม้ เข้ากรุงเทพก็ไปจัดสวนให้เจ้านายอย่างเงี้ย จากสวนจากเจ้านายต่อไปก็ลูกค้า แล้วก็เริ่มขายของใน สนามหลวงในจตุจักรอะไร แต่ก่อนนะตลาดต้นไม้มีไม่เยอะตลาดน่ะ มีตลาดตรงไหนต้องเจอผมตรงนั้น เดี๋ยวนี้ อายุมากแล้ว ก็อย่างว่า อยู่สวน ทำสวนไม้ประดับอะไรเล่นๆไปเรื่อย แต่ก็ไม่ทิ้งเท่าไหร่ ครับเห็นไหมเขาลูกนู้น แต่ก่อนเป็นหน่วยอนุรักษ์อยู่ตรงนู้น ปลายเขื่อนนู้น เขื่อนนี้ก็ได้อย่างเสียอย่างครับ เสียต้นไม้บางส่วนได้น้ำจำนวนมาก อย่างเงี้ย ครับ ชมนะครับ วันนี้ให้ชมเขื่อนและชมเขา ที่ผมเคยทำงาน อยู่ระลึกถึงความหลังกันแล้วกัน ผ่านมาผมก็ คิดถึงตรงนี้ ตอนนี้พนักงานก็เป็นรุ่นน้องๆกันหมดละ รุ่นเก่าก็เริ่มเกษียณกัน มีอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ต้นไม้บนเขาใหญ่ ถ้าอยากรู้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำ ที่นำมา ขยายพันธุ์ข้างล่างมีเยอะแยะที่ผมนำลงมาจากเขาใหญ่ อย่าง ที่ดังๆสุดกูก็แก้วมุกดา ครับ พวกแก้วมุกดาพวกมังตาลพวกลำดวนดอยพวกอะไรพวกเนี้ย พวก ข้าวหลาม ครับ ข้าวหลามดงพวกนี้นะครับแค่นี้ก่อนนะครับไอ้คลิปนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ